ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านกำลังฟังทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกียาพันธ์นะครับ วันนี้เรากำลังคุยกันเรื่องของกล้วยไม้ ผมได้ให้ข้อคิด ในเรื่องการปลูกกล้วยไม้ให้ได้สมบูรณ์ นะเหมือนกับที่เราไปซื้อมานะครับทีนี้คราวนี้ก็จะคุยให้ฟังต่อว่า มีคนถามว่า โรคที่สำคัญที่สุดของกล้วยไม้ คือโรคอะไร ในบรรดาโรคทั้งหลายเนี่ยนะครับ โรคที่ทำให้กล้วยไม้ถึงตายนะ ก็คือโรคที่ชื่อว่าโรคเน่าดำ สาเหตุเกิดจากอะไรครับ เกิดจากเชื้อราไฟทอปเทอรา อาการเป็นยังไงครับ ถ้าเป็นกล้วยไม้ชนิดที่มีลำลูกกล้วยมีหน่อ นะครับ อย่างนั้น ใบจะเป็นปื้น สีน้ำตาลดำ และถ้าสภาพความชื้นสูง นะฮะอาการดำนั้นจะแผ่กว้างออกไป และที่สุดใบจะร่วง แต่ถ้าเป็นกล้วยไม้แบบน้ำพุ นะคือพุ่งยอดขึ้นไปเนี่ยอย่างนั้น จะแสดงอาการได้สองบริเวณครับ บริเวณที่หนึ่ง คือบริเวณที่ ใบยอด ยอด จะเริ่มเน่า ตรงโคนใบยอด เน่าเป็นสีน้ำตาล เข้ม จนถึงดำ เขาจึงเรียกว่าเน่าดำ ถ้าเราเอามือไปหยิบไปดึงยอด ยอดจะหลุดติดมือมาเลย นะครับนี่ โรคอาการที่เกิดขึ้น อีกอาการหนึ่ง มันอาจจะเกิดจากใบล่าง ใบล่างจะเหลือง และเน่าดำ ตรงเป็นสีน้ำตาลและใบจะหลุดร่วง โรคนี้ สามารถทำให้กล้วยไม้ตายได้ภายในเจ็ดวัน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะไม่อยากให้กล้วยไม้เป็นโรคนี้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่า ในสภาพโรงเรือน ต้องไม่อับ ทึบ นะต้องมีระบบระบายอากาศให้ดี เช่นถ้าเป็นโรงเรือนปลูกกล้วยไม้ก็อาจจะต้องมีสองระดับ นะชั้นล่างกับชั้นบนเพื่อให้การระบายอากาศดี นะครับ และถ้าเริ่มพบเห็นเป็นใหม่ๆเราอาจจะตัดยอดถ้าตัดแล้วไอ้ตรงลำต้นไม่เห็นรอยเน่าแล้ว เราก็เอาปูนแดงมาป้ายทาตรงนั้นหรือสารป้องกันจัดเชื้อรามาป้ายทา เพื่อไม่ให้เชื้อเข้า และไอ้ที่เราตัดมาแล้วเนี่ยเราต้องเอาไปเผาทำลายครับ ถ้าเป็นจากใบล่างเราก็ตัดส่วนโคนทิ้ง แล้วส่วนยอดถ้าเป็นแบบพวกน้ำพุเนี่ยนะ กล้วยไม้ที่มันพุ่งแบบน้ำพุเนี่ย มันจะสามารถแตกรากใหม่เราก็เอายอดที่ยังปลอดโรคเนี่ยไปปลูกต่อ ส่วนโคนนั้นเราก็เอาไปเผาทำลายเสีย แต่ในกรณีที่เป็นกับพวก แคทริยาหวายมาดาม นะ ก็มันก็จะลุกลามเราก็ต้องตัดหนอ นะและลำลูกกล้วย ที่เป็นนะตัดทิ้งออกไป นะครับ ใบที่ร่วงที่หล่นอยู่เชื้อมันสามารถแพร่ระบาดไปได้โดยน้ำ และทันทีที่เห็นเป็น ท่านต้อง อย่าประมาทว่าต้นอื่นยังไม่แสดงอาการ มันอาจจะได้รับเชื้อไปแล้ว เพราะฉะนั้นวิธีการป้องกันกำจัด อย่างนี้เราก็ต้องพึ่งพา ใช้สารป้องกันกำจัดเชื้อไฟทอปธอรา อย่างเช่นอะโครแบต อะโครแบตนะครับ ในการที่ฉีดพ่น ป้องกันไว้ และปรับสภาพแวดล้อมให้มีระบบระบายอากาศดีอันนี้โรคนี้จะสำคัญที่สุดในกล้วยไม้เพราะเป็นแล้วตายอย่างรวดเร็ว โรคต่อมา ที่เป็นกับกล้วยไม้ ตายช้าครับ แต่ต้นจะโทรมอยู่งั้นแหละ นะและถ้าความชื้นดีๆ เราจะเห็น ที่ราก จะมีเชื้อรา เป็นฝ้าขาวๆเส้นใยหยาบ แล้วก็อัดตัวเป็นเม็ดกลมสีขาว และนานไปก็จะเป็นเม็ดกลมสีน้ำตาล อันนั้นเขาเรียกว่าโรคเน่าแห้ง เกิดจากเชื้อสเกลโรเตียมรอบซีไอ ไอเม็ดกลมสีน้ำตาลนั่นน่ะถ้ามันไปตกอยู่กับกล้วยไม้ต้นอื่น มันก็จะงอกเป็นเส้นใยขาวๆ แล้วก็จะแพร่พันธุ์ไปอีก อันนี้จะโตก็ไม่โตจะตายก็ไม่ตายแต่มันตายช้าครับ มันจะหลุดล่วงไปทีละใบสองใบสามใบ คนทั่วไปก็จะไม่เข้าใจ นี่ ก็วันก่อนผมถามลูกศิษย์ บอกเอ๊ะธรรมดาสเคอโรเตียมเนี่ยเขาใช้สมัยก่อนเขาใช้ยาไวตะแวก นะลูกศิษย์ผมบอกยังมียังมี อาจารย์เดี๋ยวนี้ยังมีขายไวตะแวกเนี่ย นะกำจัดพวกเชื้อสเคอโรเตียม หรือบางคนก็ไป ใช้สารพวกเทอราคลออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็สามารถที่จะป้องกันกำจัดได้ ครับนี่เป็นสองโรคที่สำคัญแต่มันไม่ได้มีแค่นี้ โรคที่แฝงอยู่ แล้วก็อยู่เงียบ แทบจะไม่รู้เลยว่ามันเป็นโรค คืออะไรครับ คือเชื้อไวรัส สิ่งที่เราเห็น ก็คือใบ จะไม่คลี่ตรง ไม่เขียว แต่ใบจะหงิกเป็นคลื่น และ จะเป็นสีเหลืองสีเขียวเป็นจ้ำๆถ้าดูที่โคนใบ โคนใบจะเห็นเป็นขีดขาวๆพวกนี้ ถ้าอย่างพวกแตกหน่อ ถ้าเราเอามีดไปตัดจากต้นนี้ แล้วไปตัดหน่อกล้วยไม้ปกติ เชื้อไวรัสจะติดไปกับใบมีดนั้นได้ นะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องระมัดระวัง เวลาเป็นแล้วเป็นไง เปลืองปุ๋ย แล้วก็ยาอะไรก็ฉีดรักษามันไม่ได้ ก็นอกจากว่าเอามาขาย แล้วก็เห็นดอก และที่สุดพอออกดอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็รวบรวม เผาทิ้งไป นะครับ แล้วก็ขยายพันธุ์ต้นที่เป็นที่ดีเนี่ยให้เพิ่มจำนวนขึ้นไป อันนี้เป็นโรคที่เกิดจากไวรัสครับ ช่อจะสั้นลงเยอะ ข้อ ธรรมดาในลำลูกกล้วยเนี่ย จากช่วงใบต่อใบเนี่ยมันจะยาว ถ้ามันสมบูรณ์นะ แต่ว่าข้อจะสั้นเข้าต้นจะเตี้ยแคละ ยกเว้น บางสายพันธุ์มันเป็นพวกพันธุ์แคระมี นะครับกล้วยไม้มันมีหลากหลายเหลือเกิน แล้วก็ถ้าอยากจะศึกษาอยากจะดูเรื่องกล้วยไม้ครบวงจร ก็ไปที่แอร์ออคิด นะฮะเลี้ยวเข้าไปทางวัดเวรุวนาราม มุ่งตรงเข้าไปเดี๋ยวนี้ดูถนนหนทางเขาก็มีป้ายบอก นะครับคุณแอร์กับคุณรัตดานี่ ผมไปช่วยเขาถ่าย นะออกรายการทีวี ตั้งแต่คุณเอ็กซ์กับคุณออฟ ยังเรียนอยู่ที่อังกฤษ ลูกชายสองคนยังไม่กลับมานะแต่ว่าวันนี้ เมื่อเขาเปิดเป็น ร้านกล้วยไม้ช้อปปิ้งมีรถเข็น ไปซื้อ นะครับเขาก็บรรจุแพ็ค ใส่กล่องให้อย่างดี แต่ว่า คุณรัตดาเป็นคนขาย คุณแอร์ นะฮะ เป็นนักผสมพันธุ์กล้วยไม้ แล้วหลังสุดเนี่ย คุณแอร์ท่านก็เกิดมาสนใจ เรื่องของแคคตัส นะครับก็บอกโอ้โหอาจารย์เราปลูกกล้วยไม้ กว่าจะต้นเล็กเลี้ยงเนื้อเยื่อเอาไม้กว่าจะต้นโตกว่าจะได้ขายต้นละสามสิบห้าบาท เอ่อสี่สิบบาทร้อยบาทนี่โหมันนานเหลือเกินครับกว่ามันจะออกดอกมา กว่าจะขายได้ ผมไปดูไอ้แคคตัสเนี่ยมัน กระถางเล็กๆตั้งไว้เฉยๆอ่ะ นะฮะ มันก็สามสิบห้าบาทเท่ากับกล้วยไม้ผมหนึ่งต้นตอนหลังนี่คุณแอร์เขาก็เลยมาสนใจ นะปลูกเลี้ยง แคคตัสด้วย ล่าสุด ผมไปเห็นเขาไปออกร้าน ที่งานมหกรรมเกษตรและกล้วยไม้ นครปฐมหกหก ที่เขาจัดที่ ชัยพัฒนานครปฐม นะครับก็ไปออกร้านเขาก็แสดงร้านเขาก็สวยนะ เขาก็แสดงให้ดูกล้วยไม้พวกออนซีเดียมซิมพีเดียมพวก พวกเดนโดเบียมพวก แคทลียาพวกหวายอะไรต่างๆเขาก็เรียงไว้อย่างสวยสดงดงาม อ่ะจริงๆกล้วยไม้มีโรคอีกเยอะครับ โรคใบปื้นเหลือง โรค ราดำโรคแอนแทรคโนสโรคแดดเผา นะฮะ แมลงก็จะมีเพลี้ยไฟไรศัตรูพืชนะอีกเยอะแต่ว่าวันนี้เราคุยกันได้เท่านี้ก่อนนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสาม หนึ่งสี่ศูนย์ ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น พรีแอม สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร